มาจากป่า สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ประมาณเดือนกรกฎาคม คุณแอดก็ไปเล่นที่โคราช แล้วก็เจออาจารย์ศรีเผือกก็นั่งคุยกัน ก็เขาก็ชวนผมมาบอกว่าเออ เขาเรียกพี่จริงๆคนรุ่นเดียวกันครับแต่ว่าตอนนั้นผมไปอยู่คาราวาน คาราวานแก่ทุกคนเขาก็คิดว่าผมเป็นคนแก่ด้วยครับ เลยเรียกพี่แต่จริงๆอายุก็ห่างกันแค่ไม่กี่เดือนนะครับคุณแม่เขาเกิดเดือนเดือนเดือนตุลาใช่ไหม ตุลาพฤศจิกาตุลาสิ เออพฤศจิกาใช่ไหม เกิดพฤศจิกาผมเกิดกันยาห่างกันไม่กี่เดือนเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเขาเรียกพี่เพราะว่า คบกับคาราวานแก่ๆทั้งนั้นเราเลยเป็นคนแก่ไปด้วย ครับ พอเราออกจากคาราวานเราเลยเป็นหนุ่มเลย พี่แอดต้องมีงานนะครับคาราบาวเดือนหนึ่งสามสิบสามสิบเอ็ดวันเนี่ยคาราบาวมีงานสามสิบห้างาน เออ ก็ไม่รู้ว่าแกจะโอ้โหงานงานเยอะจริงๆครับงานเยอะผมก็อาศัยไปไปบุญ ก็แล้วก็พาผมมา ทำอัลบั้มชุดแรกก็คาราบาวทำให้นะครับที่บริษัทอโซนาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชื่อชุดห้วยแถลงชุดแรก ออกมาวาง บ่ายสองวางปุ๊บบ่ายสี่เขาเก็บคืนหมดเลย สงสัยโดนวางยาจากคาราบาว คุณแอนก็เขียนเพลงเฉย คุณเล็กคุณลี่คุณเขียวคุณออสก็เล่นให้ทั้งวงอโซนา ก็ชุดแรกก็ทำให้ ชุดที่สองยังไม่ยัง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 บอกโอ้ดูท่าเขากลัวกลัวเราจะไปไม่รอด ก็เลยเอาติดสอยห้อยตามไปด้วยไม่น่าเชื่อนะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนี่คาราบาวดังมากเลย Made in Thailand โอ้โห พอพงเทพดับสนิทคาราบาวดังเกาะขาแน่นปึ๊บเลย แอดไปไหนหมูไปด้วย ไม่ใช่ไปเล่นดนตรีหรอกไปกินเหล้าหลังโรงมัน พอตู้เขาเปิดปุ๊บกระโดดก่อนเขานั่งหลังสุดตัวเล็กๆหายจับเลย ไปเล่นที่คาราบาวเล่นที่จำได้นี่จำติดติดติดหัวใจไว้เพราะว่างานนั้นเป็นงานที่โอ้โหนักศึกษาเขามาฟังล้นหลาม ห้องประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน คาราบาวดังมากไปเล่นซึเราก็ไปด้วย พอคาราบาวแอดเขาร้องสักพักปุ๊บแอดแอดแอดขอเพลงหนึ่งเพลง เล่นเส้นเล่นเส้น เราขอร้องเพลงเราด้วยโอ้แอดเขาก็ใจดีอ่าต่อไปเดี๋ยวช่วงนี้เราขอแนะนำศิลปินรุ่นพี่ตำนานจากป่าเขาพงเทพกระโดดชำนาญ มันไม่อย่างนั้นหรอก มันเงียบเลยงง แล้วก็บอกผู้บ่อสูงแต่ว่าห้วยมันลึก มันก็ยิ่งเงียบใหญ่เลยมันงง พอร้องไปสองวักมันบอกหันหันประชุมกันมันหันหน้าประชุมกันเลย เราก็เราคิดอ๋อมันคงเป็นห้องประชุมมั้งมันเลยคือถึงประชุมกัน ได้เวลาประชุมพอดีมั้งอ่ะเปลี่ยนเพลงใหม่ กระหึ่มเสียงหัวใจเท่านั้นแหละมันโห่เลยโอ้พอเถอะพอเถอะ คาราบาวขอฟังคาราบาวคาราบาว นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรไล่พงเทพลงจากเวที อือ มานั่งเสียใจหลังเวทีแอดเขาก็ร้องต่อ เพลงช้าเพลงอะคูสติกครับไอ้เล็กเขาเดินเล็กคาราบาวเดินออกมาข้างนอกปลอบใจพี่ไม่ต้องเสียใจมันหรอกเด็กมันยังฟังไม่เข้าใจเพลงพี่ดีมาก มันดีแต่เพราะมึงคนเดียวหรือเปล่า คนอื่นไม่เห็นฟังกูเลย <laughs> เออน่ารักมากครับเดี๋ยวนี้ยังช่วยเหลืออยู่คือหางานให้ผู้จัดการของวงคาราบาวช่วยติดต่อหางานให้ผมด้วยก็รอดตายไปตลอดชาติ นะครับตราบใดที่แอดยังไม่ตายหมูจะไม่ยอมตาย แต่แอดตายเมื่อไหร่หมูก็อยู่ต่อได้ อ้าวไปนู่นซะแล้วงานนี้กู <laughs>